คือไม่เข้าใจนักการเมืองพวกนี้เนาะเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่ไม่สนับสนุนเกษตรกร ดันไปสนับสนุนคาสิโน ดันไปสนับสนุนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์คือมันเร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอครับที่จะ เร่งทำเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์อะไรอย่างเงี้ยให้ได้เลยเนี่ย ในขณะที่พืชผลทางการเกษตร ในขณะที่พืชผลผลิตทางการเกษตรนี่ตกต่ำมาก เพราะว่าโดนพ่อค้าคนกลางโดนพ่อค้าที่เขานำเข้าเข้ามาเนี่ยมากดราคา แต่ที่ตอนหาเสียงนี่บอกว่าจะไปเป็นเซลแมน บอกว่าจะไปฟุตฟิตโฟไฟกับต่างประเทศเพื่อขายสินค้าทางการเกษตรไม่ใช่เหรอ พอได้เป็นแล้วทำไมถึงต้องไปเร่งทำคาสิโนต้องไปเร่งทำเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์อะไรอย่างเงี้ย บอกว่ามันมีแค่ 10%เนี่ยผมว่าไอ้10%ที่ว่านี่น่าจะเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ แต่อีก 90%นี่น่าจะเป็นคาสิโนนะผมว่าตอนเนี้ยดูมันเร่งรีบเหลือเกิน ท่านช่วยเร่งรีบทำกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าการส่งออกของพืชผลทางการเกษตรให้ก่อนได้ไหม อันนี้ขอเป็นวาระเร่งด่วนได้ไหม หรือเร่งทำกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำมันค่าพลังงานอะไรเงี้ย ก่อนได้ไหม ก่อนที่จะไปทำอะไรแบบเนี้ย แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ